สวัสดีครับพี่บ๊อบพาชมวันนี้พามาชมมวยคู่เอก ศึก ONE LUMPINEE สี่สิบหก ตอนนี้ก็กำลังไหว้ครูกันอยู่นะครับ เดี๋ยวชมการไหว้ครูที่สวยงามกันทั้งคู่ไปก่อน ไม่ได้ชมทั้งตะวันฉายและซุปเปอร์บอนไหว้ครูกันมานานแล้วนะครับ ให้ชมการไหว้ครูนะครับความเป็นเอกลักษณ์ของมวยไทยนะครับ ให้ชมบรรยากาศการไหว้ครู เดี๋ยวดูตะวันฉายไหว้ครูครับผม สวยงาม นี่ครับช็อตนี้ในสนามผู้คนโอ้ตบมือกันเกรียวกราวนะครับ เป็นคู่เอกของวันนี้ครับผม ระหว่างตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมและซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน คู่นี้ประกบกันมาครับเลื่อนไปสองครั้งแล้วครั้งแรกเป็นซุปเปอร์บอนเลื่อนเพราะมีอาการบาดเจ็บ ประกบวันมาวันที่สองเป็นตะวันฉายนะครับ ที่ขอเลื่อนมาอีกเพราะมีอาการป่วย นอนโรงพยาบาลไปสี่วันครับ จนมาถึงวันนี้วันที่ยี่สิบสองธันวาคม ได้มาเจอกันจริงๆนะครับศึกวันลุมพินีสี่สิบหก ตะวันฉายเป็นการป้องกันแชมป์มวยไทยวัน รุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ ซึ่งตะวันฉายเป็นแชมป์อยู่ ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับ เป็นผู้ท้าชิงในวันนี้ ซุปเปอร์บอนล่าสุดก็พึ่งโชว์ฟอร์ม ได้อย่างยอดเยี่ยมครับผม เตะก้านคอ น็อกไทฟุนไปนะครับ
Training at a P K Saenchai Muay Thai team with one hundred thirty-one wins in Muay Thai and kickboxing and an eighty-one percent win rate. Also representing Thailand. Please welcome the reigning and defending undisputed two-time one
แชมป์มวยไทยวันรุ่นเฟเธอร์เวทครับผม ตะวันฉาย สิ้นสุดกันรอคอยแล้วครับ มาครับ ความตื่นเต้นความระทึกใจกำลังจะมาแล้ว ยกที่หนึ่งเริ่มครับ เป็นมวยฝีมือทั้งคู่นะครับโอ้ตะวันฉายเตะซ้าย ตะวันถีบขวาไปครับ ส่วน ต่อยโอ้โหบอลขวาไป ตะวันฉายเตะครับ ไม่โดนครับยังไม่โดน คู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกันครับ ทีบขวาลูกทีบเป็นลูกที่ถนัดมากของตะวันฉายโซวันเตะโอ้โหเล็งที่ก้านคอ โดนหัวไหล่ ทีไป ทีบอีกแล้วตะวันฉาย เป็นมวยชั้นเชิงที่มันเอ้าซุปเปอร์บอลอ๋อเกี่ยวล้มลงไปเลย ขวาซุปเปอร์บอลตรงนี้โอ้โหเล็งสูงโอ้โห จังหวะที่ ตะวันฉายเตะซ้ายซุปเปอร์บอลพยายามที่จะ สวนหมัดขวามานะครับ โอ้โหหมัดนี้โอ้โหไปทั้งหัวไหล่เลยซุปเปอร์บอล กัดปิดเกมนั่นไงครับ ตะวันฉายต้องระวังนะครับโอ้โหนี่ก้านคอโอ้โห พอเตะขวาแล้วมันมีช่องเปิดครับ ให้ซุปเปอร์บอลสามารถ จะต่อยหมัดขวาหรือเตะก้านคอ ได้ ตั้งไงครับหมัดขวาซุปเปอร์บอล ตะวันฉายก็ เหมือนรู้อะครับแก้เกมมันมา พยายาม บล็อกด้านซ้ายไปตลอด ดอกต่อดอกแล้วครับ ไทไปตะวันฉาย สวัสดหูก้านคอตะวันฉายสับศอกไม่โดน เตะซ้ายวืดโอ้โหศอกไปอือโอ้โห ตะวันฉายเตะไปสวนขวามาโอ้ มวยทันกันจริงๆครับ นี่แหละครับ พอจังหวะสาดแข้งซ้ายไปมีช่องกาดตก ซุปเปอร์บอลก็พยายามที่จะอาศัยจังหวะนั้นครับ สวนหมัดหรือว่าแข้งไป ที่ก้านคอที่คาง แต่ตะวันฉายก็รู้ทันครับรีบกลับมาบล็อกไว้ทันตลอด ยกที่สองครับชมกันต่อ ปล่อยไหลชมกันยาวๆเลยนะครับผม ตะวันฉายเตะซ้ายส่วนเตะขวาโอ้โหเล็งที่ก้านคอครับ บล็อกไว้ได้นะ โอ้โหทันกันโอ้โหหมัด โอ้โหฟันศอก โอ้โหซุปเปอร์บอลบล็อกไว้ได้ ทีโอ้โหลูกทีมเนี่ย แรงนะครับลูกทีมเนี่ยทำให้เสียจังหวะ โดนท้องเข้าไปก็จุก โอ้โหแข้งซ้ายลูกนี้ พอจะเข้ามาก็ถีบออกไป เตะซ้ายต่อยซ้ายโอ้โหบอลศอกขึ้น อือ เร็วทันจริงๆครับ วัดกันที่ความฟิตแล้วครับคู่นี้ โอ้โหบอลโอ้โหเตะไปอีกอือ ตะพ้องไป พอแรงปะทะ รุ่นใหญ่นี้ครับ โดนเยอะๆมียุบกันแล้วครับ อยู่ที่ใครจะฟิตใครจะแข็งแรงกว่ากัน ใครจะทนทานได้กว่ากัน ส่วนเรื่องฝีไม้ลายมือก็ คู่ขี้สูสีกันแล้วครับ โอ้ยสุบอล ล้มไป เสียเหลี่ยมมวยไปนิดนึงครับ หมดยกที่สองครับ คู่ขี้สูสีกันเหลือเกินครับ ทันกันทุกดอกทุกลูกนะครับ คู่ชกที่สามครับ ดูกันยาวๆไปเลยนะครับ เมื่อคู่นี้แลกกันดุเดือดเลย อ้าศอกไปตะวันฉาย เตะแต่ละทีของซุปเปอร์บอนก็เล็งก้านคออย่างเดียวแล้วครับ กะน็อกทีเดียวเลย ซึ่งก็น่ากลัวนะครับลูกก้านคอซุปเปอร์บอนขึ้นชื่อเลย โอ้ โอ้แข้งซ้ายแข้งขวาแลกกันมันแล้วครับ โอ้ยศอกลูกนี้
Thirty seconds left in the third round.
โอ้ย โคบอลโอ้โหเกือบโดนทางศอกคืน โอ้โห มวยมันทันกันแล้วครับ เปิดแรกกันแล้ว หมดยกที่สามครับ ตื่นเต้นทุกวินาทีเลยครับ เหลี่ยมสมองมวยมันทันกันยกที่สี่ครับมาดูกันโอ้โหเปิดมาก็การคอเลย สายก็ เตรียมพร้อมตลอดครับการซ้ายไม่มีตกครับ บล็อกไว้ตลอดเลย เพื่อลดแรงกระแทกครับ เริ่มยกสี่มาการคอไปสามดอกบล็อกไว้ได้ แลกกันนั้นจริงๆครับ ซุปเปอร์บอนก็พยายามที่จะ เดินบทแล้วครับ จะอาศัยว่า ทนกว่าหนักกว่า แต่เหมือนจะไม่ใช่แล้วครับตอนนี้ ความหนักนี่น่าจะใกล้เคียงกัน โอ้ยเสียเหลี่ยมมวยอีกแล้ว เหมือน เริ่มแผ่วๆลงแล้วครับซุปเปอร์บอนเหมือนเริ่มแผ่วๆลง ไปปลายยกที่สี่แล้ว เนี่ยเหมือนอาวุธก็เริ่มไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่แล้ว แผ่วลงพยายามที่จะเดิน แล้วมันเดินไม่สุดครับนี่ถีบออกไปอีก พอเราเดินเราเดินไม่สุดก็เหมือนตะวันฉายก็รอดักเตะแล้วครับ เหมือนยุบลงหรือเปล่าครับซุปเปอร์บอน ยกสุดท้ายครับยกที่ห้า โดนจุดสำคัญไปนิดหน่อยครับ ยังทนได้ นี่แหละครับ ใจสำคัญจุดหลักนี่แหละ เนี่ยถีบออกไปแล้วเดินเข้าไม่ถึงครับซุปเปอร์บอน เหมือนจะเหมือนพยายามที่จะเดินบทแต่มันบทไม่ได้นะครับ เรี่ยวแรงก็เริ่มตก พอบทไม่ได้นี่ก็ เนี่ยเนี่ยมันขาเป๋แล้วเนี่ย
ขาดแล้วขาดแล้ว
แข้งขาก็เรี่ยวแรงก็เริ่มหมดครับยกที่ห้าแล้ว ตะวันฉายก็เหมือน เนี่ยถอยแล้ว
ครบยกพอ
รอดักอย่างเดียวแล้วซุปเปอร์บอนพยายามเดินบทก็บทไม่ได้ เนี่ยไม่ออกอาวุธเลย เหมือนหมดแรงแล้วครับ
บอลหมดแล้วบอลหมดแล้วสายระวัง
ท่าทางก็เหมือนมั่นอกมั่นใจแล้วครับตะวันฉาย ดูเชิงดู อย่างเดียวแล้วครับรอดักเตะ ตีออกมานี่แหละเดินเข้าไม่ได้
ขาดแล้ว ขาดแล้วขาดแล้ว แดง
หมดยกที่ห้าครับผม โอ้โหภาพที่สวยงามครับน้องกบกับพี่ จบเกมก็พี่น้องกันเหมือนเดิม เป็นภาพและบรรยากาศที่สวยงามมากเลยครับ สมศักดิ์ศรีสมการรอคอยครับ สุดยอดทั้งคู่ครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ แชมป์จะเป็นของคนเดิมหรือ คนใหม่คือซุปเปอร์บอน
And now to present the belt for this match, we have the chairman of National Softball Sports, Mister Piwon Sirikon. And joining him is the chairman and C E O of the championship, Mister Chatri Sityodtong. And now, ladies and gentlemen, a Five rounds of fighting we turn now to the judges' scorecards. All three judges have scored this contest in favor of your winner.
เป็นเอกฉันท์ทั้งสามเสียงครับ สตีลครับผม แชมป์ยังเป็นของตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ สามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้ ก็แสดงความยินดีกับน้องนะครับซุปเปอร์บอน แพ้ก็ไม่เสียของครับซุปเปอร์บอน ไฟนี้ต่อยได้ดีกันทั้งคู่นะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ